ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเพิ่มฐานลูกค้ามากขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวเองโดดเด่นไปอีกหนึ่งแพลตฟอร์ม คุณก็จะต้องไปสร้างตัวตนที่ TikTok TikTok ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เขาชอบในแพลตฟอร์มแบบสั้น ก็คือสั้นก็คือเป็นวิดีโอสั้นๆ คุณจะสร้างตัวตนแบบไหนล่ะ แบบให้ความรู้มาสอนออกมาให้ความรู้หรือเป็นแบบ เต้น แนวเต้น แนวให้ความสนุกสนานบันเทิง แบบนี้เป็นต้นนะคะ อยู่ที่คุณน่ะเลือกเอาว่าคุณจะดีไซน์ตัวเองออกมาแบบไหน มันไม่มีผิด ไม่มีถูก มีแต่แค่ได้ลองทำเรียนรู้และเอาประสบการณ์นั้นมาปรับเปลี่ยนแล้วก็มาพัฒนาตัวเองต่อยอดไป แต่สิ่งที่คุณจะต้องรู้ว่าเมื่อคุณเข้าไปสร้างตัวตนใน TikTok แล้ว พร้อมที่คุณจะขายสินค้าด้วย การแปะลิงก์บนหน้าโปรไฟล์นะคะ ทุกอย่างที่ครูพูดมารวมอยู่ในคอร์สใหม่ มือใหม่ออนไลน์ ขายอย่างไรให้ปังแบบยั่งยืนนะคะ เป็นการตลาดครบวงจรครูจะสอนทุกแพลตฟอร์มในการขายของบนโลกออนไลน์นะคะ จะมี 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบเรียนแบบเจอตัวนะคะ ครูจะรับแค่ 10 ท่านเท่านั้น จะเจอกัน 2 วันเต็มๆนะคะสำหรับใครที่สนใจลงทะเบียนนะคะ ราคาแบบเจอตัวนะ ราคาเต็มอยู่ที่ 18,900 บาทนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ครูให้ราคาพิเศษแคปหน้าจอนะคะ คลิปนี้แล้วก็ส่งไปให้แอดมินนะคะ จะลดเหลือทันที 9,900 บาท และสำหรับคอร์สออนไลน์นะคะ คอร์สออนไลน์นะ ราคาเต็มอยู่ที่ 15,900 บาทนะคะ ให้สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ลดเหลือทันที 4,900 บาทนะคะ